ดูชิ้นหนึ่งอุ้ยใหญ่มากใหญ่มาก
โอ้โห ชิ้นใหญ่
อุ้ยเนื้อใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะโอ้สุดยอดอันนี้กินได้แบบไม่อั้นนะกินวากิวพรีเมียมได้แบบไม่อั้นซูชิทั้งปลาและก็ซูชิเนื้อได้แบบไม่อั้นเรียกว่าใครมาโอซาก้าครั้งหน้าอยากกินแบบคุ้มๆราคาไม่แพงอร่อยถูกใจแน่นอน どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
どうもどうも金融ではいはい
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โอซาก้าและที่สำคัญโอซาก้าเนี่ยเรียกว่าเป็นแหล่งของกินของญี่ปุ่นเลยนั่นเองนะคะ
大阪今期ね。
วันนี้เนี่ยเราก็เลยมาเจอร้านบุฟเฟ่เนื้อวากิวและก็
寿司
ซูชิ มาครั้งแรกเหมือนกัน
行きましょう。
ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า
よん。
ถึงแล้วทุกคน นี่ป้ายร้านนี้นะคะ ร้านอยู่ชั้นไหนมิจิ
チャンさん、よかった。
ชั้นสาม
มีลิฟต์ด้วย
อ๋อมีลิฟต์เหรอ
เมื่อกี้ที่อำนายไปว่ารู้สึกว่าต้องขึ้นไปได้ต้องขึ้นบันได
มันก็นี่ไงบันไดแต่มืดมากเลยเธอบันได
มากมาก
อย่าลิฟต์เถอะ
โอเค
ไปชั้นสาม
ลิฟต์ลิฟต์
ปิ๊บทุกคนดูออกลิฟต์มา ไม่มีป้ายร้านเลย แล้วดู
มี
โอ้ยอยู่ในนี้อยู่ในหลืบนี่นี่นี่ออกลิฟต์มาก็คือแบบงงๆอ่ะให้อยู่ในหลืบอีกทีนึง เออเอาไปไปไป
โอเค
อุ้ยดูมีประตูอีกชั้นหนึ่งอ่ะ ร้านลับเนาะลับแบบหาไม่เจอ
すいません。
ข้ามไป
乾杯。
เข้ามาในร้านแล้วทุกคน ร้านอยู่ชั้นสามนะคะ ออกลิฟต์มาแบบเหมือนเมื่อกี้เลยคือมีความแบบเหมือนลับๆอ่ะ ประตูแบบลับๆ แต่พอเข้ามา เอ้ย ร้านสวย มีความแบบว่า
สวยมาก
เออเก๋อะนี่ และนี่ที่เราสั่งมา อันนี้เป็นแบบชาบูนะคะ น้ำมีให้เลือกเยอะมาก เราเลือกมาแบบ original แล้วก็สุกี้นะคะ เพราะว่าแบบชาบูสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็อาหารต่างๆเนี่ยสามารถเลือกผ่านโทรศัพท์ของเราได้เลย สแกน คิว อาร์ code แล้วก็เลือกเลือกข้อดีคือ มีรูปภาพด้วยอะกดปั๊บปั๊บปั๊บได้
ね。
ดีมาก ส่วนอันนี้นี่ เนื้อ โอ้โห สุดยอ
อ๋ออันนี้ก็กินไม่อันนะครับ
ดน่ากินมาก อันนี้กินได้แบบบุฟเฟ่ต์ทุกคนสุดยอด
ใช่จุดแรกนะครับ
โอ้โห อันนี้คือแบบเซตแรกนะคะ มีผักด้วย แต่ว่าถ้าใครแบบกินผักดุเหมือนกิ๊กกับมิจินะคะ เขาจะมีแบบนู่นเลย ไปตรงนู้นสามารถแบบหยิบได้แบบไม่อั้นถือว่าดีมาก ส่วนเครื่องดื่ม อธิบายเลยรวดเร็ว กิ๊กสั่งมาเป็นแบบว่าเก๊กฮวยบูดดื่มได้ไม่อั้น <laughs> แต่อันนี้เนี่ยเราจะต้องเพิ่มเงินต่างหาก
ใช่
เท่าไหร่
หนึ่งพันสองร้อยเยน
หนึ่งพันสองร้อยเยนประมาณสามร้อยบาทสามร้อยบาทดื่มได้ไม่อั้น
คุ้มมาก
คุ้มไม่ไหว ไม่ต้องพิลีพิไลอะไรเยอะแยะมากมาย ดูชิ้นหนึ่งอุ้ยใหญ่มากใหญ่มากอุ้ยเนื้อใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะ
โอ้โห ชิ้นใหญ่มาก เนี่ย
โอ้โห
ใหญ่มาก
จะกินได้กี่ชิ้นวะเนี่ย นี่จะพยายามกินหลายๆอย่างอยู่นะ
ไอโย
ลงเลย โอ
แต่อันนี้นัวดีที่สุดในร้านนี้นะครับ
้ โอ้โหอันนี้ก็ดูดูรู้เลยว่าดีที่สุดเนื้อนะคะทุกคนแบบว่าถ้าใครกินได้เนี่ยแบบไม่ต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะสักประมาณ ครึ่งหนึ่งก็โอเคแล้ว
โอ้
ว้าว
ว้าว
น่ากินไหมทุกคน
น่ากินมาก
โอ้โหกิ๊กก็ตัวแทนหมู่บ้านนะคะมาครั้งนี้ร้านนี้ครั้งแรกพ้นสึ
ไม่อยู่
ลงมาอย่างนี้ก่อนเลย อืม
<laughs> ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากจัดกินมาก
โอ้
อืมนุ่มมาก
นุ่มแน่นอน ครับคำเดียว
การไข่อร่อยมาก นุ่มมาก เนื้อดีมากอันนี้กินได้แบบไม่อั้นเลยนะกินสองคำยังไม่หมดเลยนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อวากิวนะคะของร้านนี้ แล้วก็เราจะสั่งแบบไหนก็ได้อันนี้เนี่ยจะเป็น feel แบบว่ามันแทรกเยอะเป็นแบบหินอ่อนเลยแต่ถ้าใครแบบ โหกินแบบนี้เยอะไม่ได้ว่ะก็จะมีแบบหลากหลาย โอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆทุกคนอันนี้คือแบบว่า
มันสเต็ก
แค่ออเดิร์ฟนะคะ อยากให้ทุกคนมามากเพราะว่าแบบกลิ่นหอมมากเนื้อดีมากเลยอะ
ชับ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 
เฮ้ยแกฉันเจอร้านลับร้านใหม่ที่มาโอซาก้าไม่มานี่ถือว่าพลาดเลยทีเดียว
เนี่ย สุดยอด
นิดหน่อยพอโอ้ยอันนี้
กินซอสงานะครับ
อันนี้เป็นซอสงาอุ้ยน่ากินมากใครชอบกินซอสงาคือแบบของร้านนี้คือแบบเข้มข้นมากทุกคน
ซอสจำจำ อืม
โอ้ ลุยไม่ใช่ อืม เป็นไง
นิ่มมาก
เออนุ่มจริง
สุดยอดนิ่มมากจริงๆ
มิจินี้น่าจะสองคำหมด ปั๊บหมดจ้าโอ้ไม่หมด
ไม่หมดตัวชิ้นใหญ่มาก
จริงใหญ่สุดๆใช่เหมือนสเต็กเหมือนสเต็ก
ชิ้นมันสเต็กนะ
โอ้
อร่อยมาก
ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาตอนร้านเปิดนะคะยังแบบว่ายัง ลูกค้าแบบยังไม่มีนะคะแต่ว่า ใช่ มาเสิร์ฟใหม่แล้วจ้าโอ้ดูแต่ละอย่าง
อ่า
อันนี้ของใหม่ที่เราสั่งมานะคะ น่ากินมาก เห็นว่าหม้อเราจะเป็นแบบสองแบบนะคะนี่จะเป็นแบบชาบูแล้วก็มีสุกี้แต่ถ้าสุกี้อ่ะ กินกับไข่ดิ
โอ้ให้ไข่ดิบด้วยใจดีจัง
บ ไข่ดิบนี่ก็คือแบบเท่าไหร่ก็ได้อะกินกี่ลูกก็ได้อะ
อืม ใช่
โอ้โห เวลากิ๊กไปกินสุกี้ยากิทุกคนแบบกินไข่ดิบแบบดุมากเลยนะแต่นี่เราสั่งเนื้อมา จะมีเนื้อมีลิ้นนะคะหลายอย่างอ่ะมิจิใส่กินอ่ะ
โอเคใส่ลิ้นไหม
อ่ะลิ้นลิ้นลิ้น
ลิ้นโอ้โห
ใส่ไปในสุกี้ยากิ
สุกี้
อ่ะจริงๆอร่อยไม่อร่อยอ่ะกินคำเดียวก็รู้ถูกต้องป่ะเวลาที่แบบเราไปกินร้านอาหารเนี่ยไม่ต้องรอคำสุดท้ายหรอกกินคำแรกก็รู้แล้วว่าร้านนั้นของอร่อยไม่อร่อย
แต่ไม่ใช่แห้งเฉยๆก็เข้าใจว่าอร่อยนะ
เออดูหน้าตาเนื้ออะไรเงี้ยก็รู้แล้วจ้าว่าอร่อย
อายาแต่เละ
มา สุกี้
อายา
ขอผักด้วย อืมเผ็ด ร้านนี้ดีนี่ตามหาร้านแบบนี้มานานมากแล้วนะเพราะว่าอยากที่จะแบบว่ารีวิวให้ทุกคนนะคะพอมาเจอวันนี้รู้สึกว่าดีใจมาก อืม
กินกันเดียวเหรอ
อืม
ลิงก็ชิ้นใหญ่นะครับ
อืม สุดยอด โอ้ย
อร่อย ชอบชอบ
คือแบบเขาชิ้นใหญ่มากเลยนะ คำหนึ่งนี่คือแบบว่าเต็มคำ
เนี่ย
ไม่ขี้เหนียวอ่ะ คือแบบบางร้านไปแล้วก็ชิ้นเล็กนะไม่ใช่เนาะ
ไม่กินจริงๆเนี่ย
บางร้านนี้ไม่เลย
ไม่กิน ใหญ่มากกินกับปอนซ์
นี่อันนี้ลิ้นกินกับพลเสิร์ฟนะคะ
เนี่ยมีซอสก็มีรายได้แบบนะครับนี่
นี่เป็นสิบแบบ
อืม
ไง
ลิงก็อร่อย ถ้ากินนอนเมื่อกี้ดีที่สุดเยอะๆก็เบื่อกินกับลิง
เออ สลับกันกินจะได้กินได้เยอะ
กินได้เยอะ ใช่
ๆ อร่อยว่ะ ไม่อยากถ่ายเลยอะพอเวลามาเจอร้านอะไรๆอะไรเงี้ย <laughs> ไทยเหรอ
ได้อยู่
พูดไปแล้วไม่อยากถ่ายเลย เจอร้านอร่อยเลย
ไม่เป็นไร
อืม พูดอะไรไม่ได้นอกจากสุดยอด แนะนำทุกคนไอ้เนื้อวัวที่ดีที่สุดนะคะ ไปกินเป็นกับน้ำซุปสุกี้นะคะ แล้วกินกับไข่หวานเจี๊ยบ ส่วนลิ้นอ่ะ กินเป็นแบบ ชาบูจะอร่อยกว่า แล้วที่สำคัญร้านนี้โคตรดี มีหมูด้วย ใครไม่กินเนื้อ มีหมูด้วย
มีหมูมีซีฟู้ดด้วย
อืม
อืม
เดี๋ยวสั่งหมู เดี๋ยวสั่งซีฟู้ดมาให้ดู หัวอร่อยเหรอ
โอ
อันนั้นเป็นหมูเหรอไม่เจ๊
้ หมูครับแล้วก็มีซอสมาร่านะครับ
ซอสมาล่าจ้า
เผ็ดหรือเปล่า
โอ้ย เป็นไง
อืม ซอสมาร่าก็อร่อยมาก
โอ้โห
มาร่ากินกับ
เก๊กฮวยบูดเออ
เกี๊ยวไฟบุ
มันเข้ากัน แบบมีความแบบว่าเผ็ดเผ็ดจี๊ดจี๊ดหน่อย แล้วก็หมดแก้วเลยเหรอ
หมดแล้ว
นี่ไม่หมดเลยอ่ะทุกคน เปลี่ยนแล้วนะจ๊ะ ยกตำแหน่งแล้วนะจ๊ะ โอ้โห หมดเลยว่ะ คือหลังๆมานะคะ กิ๊กแบบว่าเวลาเราตัดคลิปอะเราเท้าถ่ายวิดีโอเราจะเห็นหน้าตัวเองเนาะ เรากิ๊กแบบโอ้โหทำไมอ้วนจังวะอะไรอย่างเงี้ย กิ๊กก็เลยออกกำลังกายได้สามเดือนแล้ว ก็เลยจะมีคนทักว่าแล้วทำไมดูผอมลงหน้าเล็กลงสวยขึ้นหรือเปล่านู่นนี่เอ๊ะมีคนพูดป่าวะหรือว่าชมตัวเองอยู่วะ
อืมคิดตัวเองหรือเปล่า
แอปแล้วก็บอกว่ามีคนบอกอะไรเงี้ย จริงๆไม่มีใครบอกเลย คิดเองอยากให้ทุกคนเขียนพิมพ์มาอะไรเงี้ยรอเล่นหลังๆมาก็แบบเบาดื่มลงสามเดือนน้ำหนักลงไป ห้าจุดสอง กิโลก็ถือว่าใช้ได้อยู่หลังๆมาก็เลยจะเห็นว่ามิจิดื่มเยอะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะนี่ก็ยกไม้ให้เรียบร้อยกิ๊กก็ดื่มเบาลงแต่ไม่ได้บอกว่าเลิกดื่มนะจ๊ะ แค่เบาลงนะจ๊ะแต่ก็ยังดื่มอยู่เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะเห็นกิ๊กกับมิจิว่าจะดื่มจริงหรือเปล่านะคะสามารถที่จะแอดไลน์ แอท เค ไอ เอ็น วาย ยู ยู ดี นะคะสามารถมาเที่ยวกับพวกเราสองคนได้ถ้าแอดไปในไลน์เราเปิดทริปเที่ยวเมื่อไหร่ทุกคนก็สามารถที่จะมากินดีๆแบบนี้
หนึ่ง
แล้วก็มาชนแก้วกับพวกเราแบบนี้ได้นั่นเองนะคะแต่ว่าจะเปิดเป็นรอบๆก็อยากให้ทุกคนแอดไปเยอะๆแล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็เที่ยวด้วยกันนะคะโอเคตอนนี้ชนแก้ว มาเจอตัวจริงไอ้กิ๊กแม่งไม่กินเลย กินซี่ อู้ ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ
สุดยอด
นี่กินไม่น่าเชื่อเลยกินได้ไม่อั้นอ่ะคุ้มมากเลยเนี่ย
ใหญ่มากคุ้มมากจริงๆ
ไป
สุดยอด
อะไรกินชิ้นนี้เสร็จเดี๋ยวสั่งอย่างอื่นไหมทุกคนดูด้วยไหมจิ
เนี่ย
หมูเหมืออะไรไม่ได้กินที่ทุกคนดูเลย ด้วยความมันอร่อยอะเนาะเราก็ไปต่ออย่างอื่นไม่เป็นเลย
อร่อยมาก
ทุกคนซีฟู้ดมาแล้วจ้า หอยเชลล์ดูนี่จริงๆมีหลากหลายมากเลยนะหอยเชลล์หอยนางรมก็มีแต่ว่าเราเลือกแบบที่เราชอบกินไงเราชอบกินหอยเชลล์กับกุ้ง หลังจากนั้น จะรออะไร หอยเชลล์ลงไป กุ้งลงไป ช่ำๆจุกๆมีทุกอย่างให้กิน ทุกคนดูนี่หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็กินได้แบบไม่อั้นนะคะ
สุดยอด
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ สั่งได้อยู่นะ
กินกับซอสคนเสือเออไม่หรอกเชื่อไหมว่ากิ๊บเป็นคนกินกุ้งที่แบบไม่เคยแกะเปลือกเลยเป็นผู้หญิงขี้เกียจขี้เกียจแกะเปลือก อืม มันก็กินได้อยู่แล้วจริงๆอ่ะ
อืม มันก็ตัวใหญ่นะ
อืมตัวใหญ่แต่ถ้ามี ผู้ชายสักคนมาแกะให้ก็คงดีเนาะ สิบกว่าปีที่แล้วนะจะมีผู้ชายท่านหนึ่งคอยแกะกุ้งให้
ありがとうございます。
เวลาผ่านไปผ่านไปผู้ชายคนนั้นจะให้ผู้หญิงคนนี้กินกุ้งทั้งเปลือก
มิจิอ่ะ
ใครก็ไม่รู้นะไม่เจ็บนะ
สิบปีที่แล้วมิจิทำให้หรอ มิจิให้พูดอย่างเดียว
เคยเคยเคยทำแบบว่านับครั้งได้อะนอกนั้นก็
ไม่เคยทำคง
ไม่เคยแกะกุ้งให้หรอ
พูดอย่างเดียว
อ๋อแกะแต่ปูอ๋อเขาจะมีโปรโมชั่นแบบว่าแกะปูไม่แกะกุ้งไม่ได้สนด้วยว่าเราจะกินยังไงเห็นว่าฉันกินทั้งเปลือกได้ก็ปล่อยเลยให้ฉันกินกุ้งทั้งเปลือกเลย ได้ ฉันก็กินได้ โอ้ยอันนี้ลิ้นทุกคน ชิ้นใหญ่มาก ทุกอย่างของร้านนี้มาแบบใหญ่หมดเลยนะคะ
ね
หมดเลยนะ
กินคำเดียว
ทุกคนซูชิมาแล้วจ้าน่ากินมาก จริงๆมีหลายอย่างมากตอนนี้เราสั่งมามีอันนี้แล้วนี่ ทุกคนเห็นเป็นฝาอย่างนี้ป่ะเปิดเลยจ้าพี่จีว้า
ว้า
วสุดยอดน่ารักมาก
ว
โอ้สุดยอดอันนี้กินได้แบบไม่อั้นน่ะ
ใช่ไข่หอยแมงไข่ปลาแซลมอนโคกินไม่อั้น
อันนี้คือซูชินะคะ เราสั่งมาจะมีไข่หอยเม่นนะคะ ไข่ปลาแซลมอน แล้วก็จะมีอาวาบิหรือว่าหอยเป๋าฮื้อนะคะ แล้วก็ปลาทูน่า
ทูน่าฮอมมากุโร
โฮมมากุโระนะคะ เรียกว่าทุกเมนูที่สั่งมาในวันนี้เนี่ย ถ้าไปกินร้านซูชิก็คือแพงทุกเมนูเลย
เนี่ย
สุดยอด แต่ถ้ามาที่นี่เนี่ยกินได้แบบไม่อั้น
ไม่อันนะครับ
อันนี้ก่อนเลย น่ารักมากแล้วดูถ้วยเข้ามา
ไข่หอยเม่น
อันนี้ไข่หอยเม่น แล้วข้าวซูชิมาเป็นแบบว่าซอสข้าวซูชิจริงๆเลยอะเห็นปะโอ
โอ้โห้
โชยุยังไม่ต้องใส่กินงี้ก่อนเลยจานกินมา อืมโหอร่อยข้าวก็อร่อยเอานี้มาเอานี้มา
โอ้ไข่ปลาแซลมอนด้วย
ไข่ปลาแซลมอน อืม ชอบแบบเนี้ย มันพอดีคำอ่ะ อืมอร่อย อืม ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเนาะ
เนอะ
รู้เลยป่ะว่าถ้ากินอย่างเงี้ย
น่ากินมาก
อร่อย ถ่ายแบบว่า non stop เลยนะ
น้องสับโร
อร่อย
มิเจยังไม่กินนะ
อร่อย ข้าวก็อร่อย
โอ้ จริงเหรอเขาเป็นอากาศแล้วก็ซึโนแดงๆนะครับ
อืม อืม เป็นซอสเหมือนน้ำส้มสายชูสีแดงนะคะ อร่อยแล้วข้าวเขาแบบดีมากเหมือนกินร้านซูชิดีๆเลยอ่ะ
อืมจริงเหรอ
ไม่ใช่ลอง
โอเคมิจะกินทูน่าชูโตโรนะครับฮอมมากุโรทูน่าดีที่สุดนะครับ อืม
เป็นไง
อร่อย
ข้าวดีมากเลยนะ
ซูชิอย่างเดียวก็คุ้มนะแต่กินวากิวได้แล้วก็กินซูชิได้ก็คุ้ม
เออ คุ้มมาก
มาก กินอันนี้ด้วย
คือปกติเวลาที่แบบเราไปบุฟเฟ่ต์ทุกคนบางทีก็แบบเนื้อดีบ้างแต่ซูชิจะแบบไม่ดีอะไรเงี้ยนะไม่ใช่เนาะ
เนี่ย
แต่นี่คืออร่อยทุกอย่างเลยนะ
ใช่ กินไข่หอยเม่นดีกว่า
เขาให้แบบเยอะมากอะไข่หอยเม่นอะ หวานสด
ว้าวอร่อยมาก
ใช่ครับเก๊กฮวยบูดเดิน ของอร่อยเก๊กฮวยบูดจะทำงาน จะหมดอีกแล้ว
อร่อยมาก
นี่แหละ เจอร้านลับร้านใหม่ที่มาโอซาก้าก็จะต้องกินบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยยังไม่มีคนไทย และกิ๊กก็แบบเพิ่งมาค้นเจอเหมือนกัน อยากให้ทุกคนได้มามากๆ นอกจากเนื้อวากิวเกรดดีพรีเมียมที่กินได้แบบไม่อั้นและซูชิก็ยังจะอร่อยด้วย
โอเค ยัง
เรียกว่าไม่ธรรมดา
ยังไม่หมด
ยังมีอะไรกัน
มี
ยังมีอีกเหรอ มีอะไร
อ่ะ สั่งก่อน
ยังไม่หมดอ่ะ
ใช่
สุดยอด เมื่อกี้นะคะซูชิจะเป็นแบบปลา อันนี้มาเจอซูชิเนื้อท็อปปิ้งไข่ปลาแซลมอน แล้วก็ไข่หอยเม่น
สุดยอด
โอ้โห โชยุลงนิดหน่อยลงแบบนี้เลยจ้ะ คุ้มไหม โอ้โห มาโอซาก้ารอบหน้าก็อยากจะมาซ้ำอีก เออ ทุกคนดู สุดยอด เออ
น่ากินมาก
เนื้อนุ่มมาก ข้าวอร่อย แล้วก็คือทุกอย่างเขาสดมาก คุ้มสุดๆ อยากให้มามากๆเลยแหละ
เดี๋ยว
วันนี้สั่งมาเพิ่มเหรอ
ใช่ไข่หอยแมงอร่อยมากนะครับ
โห ครับไม่จีถึงกับสั่งมาเพิ่มนะครับ
ใช่ตั้งแต่บุฟเฟ่ต์ใช่ไหมกินไม่อั้นก็ถ้าชอบก็กินเยอะ
ใช่ ชอบอันไหนก็สั่งซ้ำ แต่ชอบทุกเมนูเลยอ่ะ
ๆเนื้อเนื้อก็อร่อยซูชิก็อร่อย อร่อยมากต้องกินอันนี้ต้องกินอันนี้
จะลองกินเนื้อซูชิ
เนื้อซูชิก็อร่อย
อืม
เนื้อไฟบุก็อร่อย
อันไหนอร่อยสุดสรุปเก๊กฮวยบูด
เนื้อกับซูชิ กับเกี๊ยวไฟบุ
อ่ะทุกอย่างเลย
<laughs> อร่อยทุกอย่าง
คำไป โอ้โหวันนี้ทั้งกินทั้งดื่มนะคะเรียกว่า ครบครันไม่จิตดูท่าจะคุ้มสุดเลย
คุ้มมากอร่อยมาก
คุ้มมากอ่ะมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยร้านนี้ชื่อว่า
ไม่ยอม ซูชิโตชาบูชาบูนัมเบอร์เอท
ซูชิโตชาบูชาบู number eight
ใช่
อ๋อมันถึงเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่นัมเบอร์เอท
มันถึงเป็น number eight ไงอ๋อโอเค
ใช่
get ละ ราคาเท่าไหร่ที่เรากิน
คนละเจ็ดพันแปดร้อยเยน
ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะส่วน บุฟเฟ่เก๊กฮวยบูดเนี่ยประมาณสามร้อยบาทนั่นเองนะคะถือว่าคุ้มมาก หนึ่งพันเก้าร้อย
คุ้มมาก
บาทสามารถกินวากิวได้แบบพรีเมียมได้แบบไม่อั้นและก็กินซูชิทั้งปลาและก็ซูชิเนื้อได้แบบไม่อั้นเรียกว่าใครมาโอซาก้าครั้งหน้าอยากกินแบบคุ้มๆราคาไม่แพงอร่อยถูกใจแน่นอนร้านนี้อยู่ที่ย่านที่มีชื่อว่า
梅田
อุเมดะนั่นเองนะคะหาได้ง่ายเดี๋ยวกิ๊กกับมิจิเราจะทิ้ง location ไว้ให้อยากให้ทุกคนมาเยอะถ้าใครลองมาแล้ว สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย。